ทั้งหมดเตรียมตัวสตาร์ทออกเส้นชัยไปแล้วนะจุดนี้โอ้โหไม่มีใครคอยใครเลยครับผมผู้เข้าแข่งขันทุกท่านกำลังวิ่งเข้าสู่เส้นชัย ผู้ที่นำอยู่ก็คือเบอร์7ของเรานั่นเองเบอร์7ของเราเนี่ยตามใจด้วยของเบอร์3นะครับเบอร์3ตามขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้ว่าทั้งสองลูกนี้ใช้วัสดุอะไรในการทำให้ไหลเลื่อนปืดปืดปัดปัดเร็วขนาดนี้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านก็พยายามขึ้นนำมาให้ได้นะครับผมแต่ก็ไม่แซงเบอร์7สักทีกับเบอร์3ที่ขึ้นมาเป็นอันดับที่2ไม่รู้ว่าจะมีใครแซงพวกเขาได้หรือไม่ไม่รู้ว่าจะมีใครแซงพวกเขาได้หรือไม่ตอนนี้เบอร์5ตามมาเป็นอันดับที่3นะครับไม่รู้จะขึ้นอันดับได้หรือไม่โอ้โหแต่ละเบอร์ก็ผ่านเข้าโค้งหินย้อยหินหลืบกันมาแล้วเกินครึ่งทางนะครับผมใกล้จะถึงเส้นชัยกันเต็มทีแล้วเบอร์7ก็ยังนำไม่ทิ้งห่างกับเบอร์3เท่าไหร่นะครับผมผ่านช่องว่างมาลิตยูไปได้สำเร็จนะครับทั้งเบอร์7และเบอร์3แล้วตามด้วยเบอร์อื่นๆโอ้โห ตอนนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทั้งสองเบอร์แยกทางกันเข้ามาโอ้โหประจันกันตอนนี้มั่วมุนชุลมุนกันไปหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนนะครับก็จำกันแค่2เบอร์ก็คือเบอร์7กับเบอร์3และตามด้วยเบอร์5นั่นเองไม่ว่าใครจะขึ้นมาเราก็จะให้มันเป็นเบอร์5จำไม่ได้เลยคือเบอร์7นั่นเองเบอร์7พุ่งเข้ามาแยกนี้ไม่โอ้โหมีคนเข้าไปทางอุโมงค์โอ้โหแซงเบอร์7ไปได้เบอร์7โดนแซงแล้วครับผมไปในด้านของเบอร์5และเบอร์3แซงไปแล้วโอ้โหเบอร์7เข้ามาเป็นอันดับที่3เบอร์7จะแซงกลับขึ้นมาได้หรือไม่โอ้โห เบอร์7กลายเป็นอันดับที่4ไปแล้วนะครับจุดนี้โอ้โหไม่รู้เขาจะแซงได้หรือไม่โอ้โหโดนแซงไปแล้วโดนแซงไปแล้วโอ้โหเบอร์5เบอร์3เบอร์4แซงกันไปหมดแล้วไม่รู้เบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนแล้วจุดนี้แล้วก็ถึงจุด peak จุดเด่นจุดมันแล้วครับจะแซงได้หรือไม่จะแซงได้หรือไม่เบอร์7พุ่งขึ้นมาเบอร์7พุ่งขึ้นมาอย่างเร็วเลยโอ้แล้วก็แซงไปเลยครับจุดนี้โอ้โหเป็นผู้นำอันดับที่1แล้วโอ้โหตามด้วยเบอร์3เบอร์5เบอร์7นำไปแล้ววิ่งโอ้โห ไม่รู้ว่าเครื่องเขาทำมาจากอะไรนะครับผมแรงขนาดนี้พุ่งขึ้นไปแล้วพุ่งขึ้นไปแล้วแยกคืนนี้มีคนติดขัดเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นผลกับเบอร์7เลยเบอร์7นี่เป็นตัวเต็งจริงๆของทีมผมว่าจะต้องทำบุญวาสนาดีเครื่องเด่นแน่ๆเลยโอ้โหแล้วก็เข้าไปแล้ว